รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้มาสุรินทร์นะครับ ดีใจมากครับ เชื่อไหมว่าเป็นนักร้องมาหลายปีนะครับ แล้วก็มาร้องเพลงสุรินทร์อยู่หลายครั้ง แต่ว่าไม่เคยได้เที่ยวสุรินทร์เลย นี่จะเป็นครั้งแรกที่ไอซ์จะได้เที่ยวในจังหวัดสุรินทร์จริงๆ ว่าสุรินทร์มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ อสท on TV อยู่กับผมไอซ์ ศรัณยูครับ
ค่ะ และวีด้าพิชุตากันซานค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
และจุดหมายปลายทางของเรานะคะ ก็คือหมู่บ้านช้างตากลางค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตามหาช้างกันนะคะ เช้านี้เราอยู่กันที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มนะคะ โอ้โห อากาศดีมากนะ สดชื่นมากรับแสงแดดยามเช้าแบบนี้ครับ
โดยที่นะคะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรนะคะที่เน้นจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์
ครับผม
โดยเน้นเป็นข้าวพื้นเมืองค่ะพี่ไอซ์
อืมนอกจากที่นี่เนี่ยจะเป็นฟาร์มสเตย์ที่อยู่ริมทุ่งนาให้คนที่อยากสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติเนี่ยมาอิ่มตาอิ่มใจกับธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของการให้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนด้วย รวมถึงวิถีการทำเกษตรอินทรีย์ด้วย ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคค่ะ ไปเลย
อ่าไปเลย สวัสดีครับพี่แท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แท
น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
น
ใจมากเลยที่เราได้มาอยู่ที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มเนาะ
ค่ะ
ที่มาที่ไปของชื่อนี้คืออะไรครับพี่
แซตอม แซแปลว่านา ตอมแปลว่าห้วย แปลว่ากลุ่มนาที่ตั้งอยู่ริมห้วย เป็นชื่อที่ใช้เรียกชาวบ้านเรียกภูมิประเทศครับผม
ครับ
ครับ
แซตอม
อืม
แซตอม
นาริมห้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้ชื่อเท่มาก
ผม
แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่อะค่ะจะเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่
กิจกรรมมาแล้วแล้วแต่ฤดูนะครับ ฤดูนี้เนาะก็เป็นฤดูเกี่ยวข้าวเราก็มากินข้าวใหม่
อา ครับ
ก็จะมีฟาร์มสเตย์ครับผมแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์สาโทไทยครับผมครับเที่ยวแล้วก็จะมีท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับหมู่บ้านใกล้ๆ
ครับ
เราก็คือหมู่บ้านช้างหมู่บ้านทอผ้าไหม
ครับ
ครับผม
เรียกว่ากิจกรรมแน่นมากเลย
แน่นมาก <chuckles>
ถ้างั้นถามนิดหนึ่งว่าที่นี่เนี่ยได้ข่าวว่ามีผลิตภัณฑ์เด็ดด้วยอะไรที่เป็นของเด็ดของที่นี่บ้างครับ
ของเราก็จะมีข้าวพื้นเมืองอินทรีย์นะครับผมอย่างเช่นผกาอัมเปิลเป็นข้าวที่ขายดีอันดับหนึ่งของฟาร์มเลยเป็น
ครับ ผกาอำเปอ
ใช่ครับผกาแปลว่าดอกไม้อัมเปิลแปลว่ามะขามถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือข้าวดอกมะขาม
ครับ
สีข้าวเปลือกมันเป็นสีดอกมะขามครับ
อ๋อเหมือนเป็นรวงเขาเหมือน
ค่ะ
ใช่ครับสีดอกมะขามครับแล้วก็รสชาติเหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวครับผมมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับผมอันจะเป็นข้าวเขียวเป็นข้าวกล้องเขียวครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวมะลินินสุรินทร์หรือมะลิสีดำครับผม
มะขามอย่างเงี้ยเหรอ เป็นข้าวกล้องเนาะ ครับ อ๋อมะลินิน
เป็นใช่เป็นข้าวชนะชนะเลิศการโหวตสุดยอดข้าวอร่อยหลายปีซ้อนติดกันครับเป็นข้าว้ชื่อดังของเราครับ
โอ น่าสนใจมากเลยนะคะพี่ไอซ์
จากนั้นก็จะมีเราเอาข้าวไปแปรรูปเป็นเครื่องดื่มจากข้าว
อา
ครับผมถ้าใครสนใจเครื่องดื่มจากข้าวก็มาที่นี่โดยตรงได้เลยครับ
โอ้โฮพูดมาขนาดนี้อยากที่จะลองกินข้าวของที่นี่แล้วครับรบกวนพี่แทนพาไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับเราจะพาไปหุงข้าวแล้วก็ชิมข้าวใหม่กันเลยครับ
อา
โอ้
อ่าวันนี้จะพาสอนหุงข้าวผกาอำปึลนะครับผม
อา
เป็นเป็นข้าวกล้องปกติเวลาหนูนึกถึงข้าวกล้องจะนึกถึงอะไรบ้างกล้องไรซ์เบอร์รี่
ใช่แบบสุขภาพสุขภาพสีน้ำต่าลอะไรอย่างเงี้ย
ใช สุขภาพ บางคนก็ไม่ได้ชอบกินเพราะว่ามันอะไรมันแข็ง
อ๋อ
บางที่เขาบอกว่าบางที่มันแข็งแล้วก็จะหุงยากแต่ข้าวกล้องของสุรินทร์เรานี่นะครับ
จ้ะ
โดยเฉพาะผกาอำปึลน่ะ เป็นข้าวที่หุงง่ายไม่แข็งนี่โดยปกติเราหุงข้าวกล้องก็จะแช่ก่อนแช่ก่อนแล้วค่อยหุงแต่นี้ไม่ต้องแช่อะไรเลยใช่ครับที่จะสอนวิธีการหุงข้าวกล้องของผกาอำปึลเราครับ
อ้าว ได้ครับโอ้อยากเห็นเลยครับ
วิธีการง่ายๆก็คือเราใช้ข้าวหนึ่งส่วน
ข้าวหนึ่งส่วน
น้ำ หนึ่งจุดห้า ถึงสองส่วนก็ได้แล้วถ้าจะชอบโอเคครับแล้วก็ข้าวหนึ่งส่วนแล้ววัดไปเลย
อา โอเคข้าวหนึ่งส่วนข้าวหนึ่งส่วน
เริ่มเลย
ข้าวหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งจุดห้า
น้ำหนึ่งจุดห้าส่วนอา
เอาล่ะ <chuckles>
ใช่
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนน้ำหนึ่งจุดห้า
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดห้าถึงสองส่วนก็ได้อ่ะเทไปเลยหนึ่งส่วนโอ้เก่งแท้
อาอันนี้น้ำหนึ่งส่วนก่อนหนึ่งส่วนโอเค
หนึ่งจุดห้าคือเท่า
แล้วก็อีก
ห้า
ไหน <chuckles>
อีก ครึ่งหนึ่ง
อันนี้
เวลามันสุกน่ะมันจะพองเหมือนลูกเดือย
อา
กลิ่นเหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวแต่อันนี้ลูกค้าจะชอบเพราะว่าหุงเป็นข้าวกล้องแล้วมันจะมีน้ำตาลต่ำครับมันนิ่ม
อย่างงี้คนที่เป็นเบาหวานหรือต้องการลดน้ำตาลก็กินได้เลย
ใช่แนะนำเป็นข้าวกล้องผกาอำปึลแล้วครับผมครับมันเราก็ไม่มีอะไรครับก็คือข้าวสารหนึ่งส่วนน้ำ
อา
หนึ่งจุดห้า ถึงสองส่วน ก็เสร็จแล้วก็กดหม้อได้เลยครับผม
อา
ปึ๊บครับ
โอ้
โอ้โฮ
นี่เรานะคะก็หุงข้าวกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แทนไม่ทราบว่าอันนี้มีข้าวอะไรบ้างคะ
ครับ
อยู่ในนี้มีข้าวที่เราฝึกหุงเมื่อกี้คือข้าวผกาอำปึลหรือข้าวดอกมะขามครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นข้าวมะลินินสุรินทร์เป็นข้าวชื่อดังอันหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับผม
อืมโอ้โฮอยากลองเลยอะ
ครับ
อยากทานเลย
งั้นลองเลยได้ไหมครับเนี่ย
ชิมดูได้เลยนะครับผมครับ
โอ้โฮต้องบอกเลยว่า อันเนี้ยเหนือความคาดหมายจริงๆนะเคยทานข้าวมาหลายที่นะครับแต่ต้องบอกว่าข้าวที่เนี่ยมันพิเศษจริงๆอะคือมันมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วมันมีความ นัวต้องใช้คำว่านัวจริงๆเพราะมันมีรสชาติอยู่ข้างในเม็ดข้าวแบบที่เรายังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอื่นๆเข้าไปเลยข้าวก็มีรสชาติแล้วครับ
ก็ถ้ามาที่นี่นะคะเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตต่างๆแล้วก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติของที่นี่เลยค่ะแซตอมออร์แกนิกฟาร์มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ไอที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์ม
โอ้โห ต้องบอกน้องวิด้าเลยว่าอิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งตา อิ่มทั้งใจเลยนะคะเพราะว่าฟาร์มสเตย์ของเขาเนี่ยคืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ค่ะ
คือนอกจากเราจะได้สัมผัสอากาศบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเรายังได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน
อืม
แล้วก็เรื่องของวิถีเกษตรแบบออร์แกนิกอีกด้วยโหมันดีหมดทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะคะพี่ไอซ์เพราะว่าเรามีความสนุกรออยู่อีกเพียบเลยค่ะ
ใช่ ได้สิงั้นไปกันเลย
ไปกันเลย
อสท on T V อสท on T V.
โอ้โหร่มรื่นมากเลยเนาะข้างในนี้
ใช่ค่ะคือข้างในเนี่ยเย็นมาก
เนี่ยระหว่างทางที่เราผ่านมาเนี่ยเราก็มาที่หมู่บ้านผ้าไหม ชื่อว่าบ้านท่าสว่าง
บ้านท่าสว่างเนี่ยนะคะจะเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องการทอผ้าไหมยกทองนะคะซึ่งก็ตามชื่อเขาอยู่แล้วเนาะ
ครับ โนโอ้โหอดใจไม่ไหวแล้วอยากเข้าไปดูข้างในแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายืนอยู่ที่หน้าโรงทอผ้า ชื่อว่าโรงทอจันโสมา
ค่ะ
อยากเข้าไปดูข้างในไหม
อยากมากเลยค่ะ
พี่ไอ้ก็อยากเห็นมากไปเข้าไปดูข้างในกัน
ไปดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นา
สวัสดีค่ะ บ้านท่าสว่างตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ ก็จะมีกรรมวิธีการทอผ้า ซึ่งเป็นผ้าไหมมัดหมี่เป็นงานพื้นเมืองนะคะคือบ้านทุกหลังต้องมีกี่ทอผ้า
ครับ
แล้วก็จะสอนลูกๆทุกคนให้ทอผ้าเป็น แต่เดิมแล้วก็คือทอผ้ามาตั้งแต่โบราณโบราณ จันโสมาของเรานะคะ จะเริ่มก่อตั้งโดยท่านอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยนะคะซึ่ง
ครับผม
ท่านจะเป็นคนก่อตั้ง โรงทอผ้าไหมยกทองจันโสมาเนี่ยนะคะ ก่อตั้งมาโดยประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วความเด่นของลวดลายที่นี่มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับ
ในในการออกแบบลวดลายค่ะ อย่างอาจารย์เองท่านเป็นศิลปิน ท่านก็ศึกษาลวดลายจากผ้าโบราณ จากงานโบราณต่างๆ แล้วก็เอามาออกแบบลวดลาย แล้วก็ ทำเป็นงานทอผ้าออกมา ซึ่งเอกลักษณ์ก็จะเป็นเฉพาะตัวของศิลปินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เห็นบางทีก็อาจจะรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นผ้าของท่านอาจารย์วีรธรรม เป็นงาน handmade ทุกอย่าง handmade หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงทอผ้าไหมยกทองของเราอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือหนึ่ง หนึ่งกี่ของเราเนี่ยนะคะที่เราเห็นนะคะก็จะมีคนทออยู่สี่คน
ครับ
เริ่มแรกเลยก็จะเป็นคุณยายนะคะ ซึ่งมีหน้าที่คอยทอผ้า
ครับ
แล้วก็คอยเช็คความเรียบร้อยของของตัวผ้าค่ะ เวลาทอนะคะ แล้วก็จะเห็นขนาบข้างซ้ายขวาตัวเนี้ยค่ะ
ซ้ายขวา
ใช่ค่ะ พี่ๆเขาก็จะมีหน้าที่คอยเป็นผู้ช่วยคนทอในในการส่งตัวไม้ตะกอลายหรือว่า pattern ลายให้กับคนทอนะคะ
โอ้เพราะว่ามันใหญ่มากอะเนาะแต่ที่สงสัยที่สุดเลยพี่นา
ใช่ ค่ะ
มีพี่อยู่ข้างล่างด้วยหนึ่งท่านนี่ทำอะไรครับเนี่ย
เอ่อสำหรับคนที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะมีหน้าที่คอยส่งไม้
ครับ
คอยส่งแล้วก็คอยจัดเก็บไม้ตะกอลายหรือว่า pattern ลาย
อ๋อ
นะคะ
เพราะว่าไม่เคยไม่เคยเห็นที่อื่นที่มีคนอยู่ข้างล่างอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่หนูเพิ่งเห็นที่นี่ที่แรกเหมือนกัน
อ่าสาเหตุที่เราต้องใช้คนทอเยอะอะค่ะคือหนึ่ง
ครับ ครับ
pattern ลายหรือว่าตะกอลายเราเยอะก็คือหลักร้อยขึ้นนะคะ
อืม ครับ
อ่ากี่ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยค่ะจะเป็นกี่ลายครุฑยุดนาค
ครับ
นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ตะกอลาย
โอ้โฮ
นะคะแล้วก็ระยะเวลาการทอต่างๆ ก็จะจะอยู่ที่โดยประมาณเลย สาม เดือนเกือบ สี่ เดือนที่ที่เราเห็นตัวอย่างสีเส้นยืนสีเส้นพุ่งที่มันสดใสนะคะคือได้จากธรรมชาติ
ครับ ครับ อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูกรรมวิธีการย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ตัวอย่างสีว่ามันจะสดใสขนาดไหน
โอ้ดีจะได้เห็นว่าทำยังไง
นะคะ ค่ะไปเลยค่ะ
ได้ครับ กรรมวิธีในการย้อมต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่าก็จะเริ่มจากการนำเปลือกไม้ค่ะไปต้มประโหดหรือต้นมะพรูดจะได้สีเหลืองเหลืองสดเหลืองมะนาวสุกอะค่ะแล้วก็
ครับผม ครับผม อืม
คลั่งจะได้สีแดงนะคะ
อืม
คลามจะได้สีน้ำเงินสีฟ้าไปต้มเพื่อที่จะสกัดน้ำสีออกมานะคะเสร็จแล้วพอเราได้น้ำสีค่ะเราก็จะเอาไปต้มกับเส้นไหมเราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณเอ่อ
ครับ
สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะในการย้อมนะคะค่ะ
จากที่ฟังเนี่ยเหมือนใช้วัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลยมาทำสีใช่ไหม
ใช่ค่ะจากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ
พี่นาคะเราที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยค่ะคือไหมที่ย้อมเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะไหมที่ย้อมเสร็จแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้คือล้างเสร็จแล้วด้วย
ใช่ค่ะลองลองสัมผัสดูได้มันจะนิ่มมากเลยค่ะ
พร้อมนำไปทอเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้กลับไปเลยแน่นอนคือคุณจะภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของเราที่โอ้โหต้องบอกว่ามีความประณีตมากๆกับการทำชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่สวยงามมากแล้วก็มันเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของบ้านเราจริงๆ
คือที่นี่นะคะเขาแตกต่างจากที่อื่นตรงที่แบบเราจะได้เห็นทั้งกระบวนการในการทำของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นโรงทอผ้าโรงย้อมผ้าหรือว่าจะเป็นสินค้าที่เขาผลิตเรียบร้อยแล้วเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าไหมต่างๆคือแบบสวยงามมากแล้วก็เราได้รู้ทุกขั้นตอนของเขาเลย
อยากให้ลองเปิดใจและเข้ามาดูครับคุณจะได้อะไรหลายๆอย่างจากจากที่นี่เลยจริงๆ
มา
ชอบเลยนะพอได้เข้ามาดูอะเนาะ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าบ้านท่าสว่างเนี่ยนะคะเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งจำหน่ายผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของเมืองสุรินทร์เลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมชมสักครั้งเพราะที่เนี่ยถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญเลยที่ห้ามพลาดเพราะว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับงานหัตถกรรมไทยอันทรงคุณค่าเลยนะคะห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับ ครับ อา จริงๆเลยต้องมาเลยจริงๆแล้วหนูสังเกตไหมว่าผ้าของที่นี่เนี่ยนะเขาเป็นลายผ้าแบบร่วมสมัยสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันคือมันสวยไปหมดทุกอย่างเลยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามแล้วก็ความน่ามหัศจรรย์ของผ้ายกทองจันโสมาเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต่างที่จะมาเยี่ยมเยือนมาที่บ้านท่าสว่างเพื่อมาดูผ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออนทีวี อสท on T V อสท on T V.
หลังจากที่เราออกเดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วก็คือหมู่บ้านช้างบ้านตากลางนั่นเองครับ
หมู่บ้านช้างตากลางหรือศูนย์คชศึกษานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างคนและช้างนะคะ โดยจะมีลานกว้างด้านล่างที่เรียกว่า Elephant Stadium นะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นพื้นที่ให้น้องช้างได้ทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ
ครับผมหมู่บ้านช้างตากลางเนี่ยนะครับเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวกุยหรือว่าชาวกวยซึ่งชาวกุยหรือชาวกวยเนี่ยเขาจะมีความชำนาญการพิเศษมากเรื่องของการคล้องช้างป่าแล้วก็การฝึกช้างแต่ว่าปัจจุบันครับน้องฟีด้าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของช้างพลัดถิ่นเกิดขึ้นเยอะมากเลยที่นี่เนี่ยก็เลยกลายเป็นที่ดำเนินการของการนำช้างคืนถิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะมีการรวบรวมช้างจากหลากหลายหมู่บ้านเลยที่นี่ครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะพี่ไอซ์เดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่สายฟ้ากันค่ะ โดยพี่สายฟ้าเนี่ยจะพาเราไปชมกับน้องช้าง แล้วก็ไปร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับน้องช้างค่ะ
ดีเลยครับงั้นไปเลยไหม
ค่ะ หนูนัดไว้เรียบร้อยแล้วไปกันเลย
โอเคขอบคุณครับ ครับสวัสดีพี่สายฟ้าคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครั
ะ
บ ตอนนี้เรากำลังทำซังหรือสไนครับผม
คืออะไรล่ะครับพี่สายฟ้าครับ
คนเลี้ยงช้างเขาจะใช้แทนเป็นเสียงสัญญาณ
ครับ อ่า
บอกกล่าวก็เวลาจับคล้องช้างไปคล้องช้างป่าเขาจะไม่เรียกชื่อกัน เขาจะใช้สไนเนี่ยหรือซังเรียกกันก็อยู่ใครได้ยินตรงไหนก็อยู่นั่นอยู่นี่ก็ก็จะตามเสียงนี้ไป
อ่า เมื่อกี้พี่สายฟ้าบอกว่าเขาใช้แทนการเรียกชื่อใช่ไหมแล้วทำไมเขาถึงไม่เรียกชื่อกันไปเลยล่ะครับพี่
แต่ก่อนเนาะ
ครับ
โบราณก็เชื่อว่าการเรียกชื่อคนในเขาในดงดิบเนี่ยมันมีการเลียนแบบเสียงคน
อ๋อ
บางทีเราก็ไปเรียกกันชื่อกอไก่ขอไข่ก็ผีป่าผีเขา
สมิงสิงพลายอะไรเงี้ยนะอ่า
ก็ใช่เรียกกันแอบหาตามกันไม่เจอก็เลยมีอ่ะอย่างนี้ใช้สัญญาณด้วยการเป่าเราจะทำจากเขาควายเขาถ้าเขาควายเล็กก็เสียงมันจะเบา
ครับ
มันจะไม่ก้องกับมันกลองถ้ากลองเล็กก็เสียงน้อยถ้ากลองใหญ่ก็เสียงดัง
กองใหญ่ก็ดังอ่า
อ่าเราก็ต้องหาเขาควายที่มีความสมบูรณ์มีความใหญ่ๆ
ครับ
แล้วแล้วก็เอามาทำต้องเจาะรู
เจาะรู
เจาะรูเพื่อใส่ลิ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทดสอบว่าได้ไม่ได้ก็เราก็ต้องขัดไปเรื่อยจนกว่าจะได้ขนาดโอ้ยสาธุเด้อครูบาอาจารย์
ว่ามันจะ
<laughs> จะดังไหมเนาะเลย
โอ้โหสำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม
สุดยอดมากๆใช่ค่ะพี่สายฟ้าคะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อคะ
ของมีครูด้วยอืมครับ
วันนี้เราจะไปขอพรจากพระครูประกรรมพ่อตุ้ยสารงามท่านรอที่ศาลประกรรมแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจะพาไป ขอสิ่งดีๆขอพรดีๆจากหมอประกรรมครูประกรรม
อ่า
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเราเชิญ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อตุ๋ยครับอยากถามนิดนึงคำว่าหมอช้างเนี่ยหมอช้างทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
หมอช้างก็เปรียบเสมือนกับว่าคนธรรมดากับคนที่ได้บวชในอุปสมบท
ครับ
เป็นพระหรือเป็นเณรอะไรอย่างนี้ละหมอช้างก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหมอช้างได้ทั่วไปก็ต้องไปไปชิต้องไปประชะต้องไปสมโพธิให้เป็นหมอช้างจึงจะเป็นได้
ครับผม
ค่ะพ่อตุ๋ยคะพอดีว่าหนูเห็นทางด้านหลังอะไร
นั่นแหละเป็นรูปเหมือนที่เราจำลองมาจากเขาดินที่ชลดากรุงเทพ
ครับ ครับ
เอามาประดิษฐานไว้ที่นี้เพื่อให้เป็นศูนย์รวมใจของชาวช้าง
ครับ
ที่วัดป่าอาเจียงเป็นศูนย์ใหญ่เป็นประกรรมที่ว่าชาวบ้านชาวเมืองจะมากราบไหว้ที่นี่ก็ได้จะไปกราบไหว้ที่บ้านเขาก็ได้แต่ที่นี่เป็นศูนย์ใหญ่ พิธีกรรมก็คือพิธีไหว้เส้นประกรรมเป็นการขอพร เราจะเอาช้างเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างถิ่นต่างแดนหรือจะไปจับช้างหรือจะไปมี กิจกรรมเกี่ยวกับช้างเราก็จะต้องมาขอพรจากศาลประกรรมศาลประกรรมนั้นมีไว้เพื่อเป็นการเคารพบูชาเพราะว่าช้างกับประกรรมเนี่ยมันเป็นคู่กัน
ครับ ผมจะขออนุญาตพ่อตุ๋ยพาไปดูใกล้ๆได้ไหมครับว่าศาลประกรรมเป็นยังไงขออนุญาตนะครับไปงั้นเราไปดูกัน ตอนแรกที่เดินเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกอยู่แล้วว่าที่นี่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อตุ๋ยก็ได้นำทำพิธีกับศาลประกรรมด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหทุกอย่างมันมันดูจริงมันดูเลื่อมใสไปด้วยศรัทธาหมดเลยอ่ะมันเหมือนได้พลังงานดีๆกลับบ้านเหมือนกันนะครับ โอ้โหน้องวีด้าน่ารักมากเลย
น้องๆน่ารักกันมากเลยค่ะ น้องครีมและน้องโดโด้เนี่ย
อ่ะ น้องครีมกับน้องโดโด้ครับ
ใช่กำลังซนเลยด้วยค่ะ
นะ
และเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะพี่ไอซ์เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำช้างกันด้วย
ดีเลยเยี่ยมมากแต่ว่าก่อนที่จะไปอาบน้ำช้างเนี่ยพี่ไอ้ขอโอกาสลาคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน
ได้ค่ะ ยังไงขอฝากติดตามอนุสารอสทด้วยนะคะ โดยสามารถสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด อสท หรือทางเว็บไซต์ อสท ดอท ซี โอ ค่ะ หรือสามารถติดตามได้ทางช่องทางอื่นๆ ทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
และพลาดไม่ได้นะครับต้องติดตามรายการอสท on TV ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางช่อง เก้า กด สามสิบ เพราะทุกการเดินทาง
คือโมเมนต์ที่ใช่
สร้างได้ไม่ต้องรอ
สร้างได้ไม่ต้องรอค่ะ
ลาคุณผู้ชมกันไปกับภาพอาบน้ำช้างของเราสองคนนะครับสวัสดีครับ
ไปกับอสท
จบกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับรายการในวันนี้ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่เพจ Facebook อนุสารอสทกับคำถามที่ว่าช้างทั้งสองเชือกช่วงท้ายรายการมีชื่อว่าอะไรผู้ที่ตอบถูกนะครับจะได้รับรางวัลสุดน่ารักจากทางรายการและก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ
ท ออนทีวี